บ้านเรือนไม้ใหญ่ของยายคำมีเงียบเหงามานานหลายปี นับตั้งแต่สามีคนเก่าจากไป คำมีแม้จะอายุล่วงเข้าห้าสิบแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นคนใจดีและมีฐานะดีกว่าใครในหมู่บ้าน เธอเป็นม่ายที่มีทรัพย์สินแต่ขาดเพียงความอบอุ่นในวัยชรา แล้ววันหนึ่ง อ้ายยอด ชายหนุ่มอายุเพียงยี่สิบกว่าๆก็เดินทางมาถึง ยอดเป็นคนต่างถิ่นที่หน้าตาหล่อเหลาราวกับเทพบุตร แต่ฐานะยากจนและกำพร้า ยายคำมีขอรับ ยอดเอ่ยด้วยความนอบน้อม ผมขออาศัยทำงานเล็กๆน้อยๆ แลกกับข้าวปลาอาหารในบ้านยายได้ไหมขอรับ คำมีเห็นยอดแล้วก็รู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก ได้สิไอ้ยอด ยายเหงาอยู่พอดี เข้ามาช่วยยายดูแลไร่นาเถอะ ยอดเข้ามาช่วยงานคำมีอย่างขยันขันแข็ง เขาทำงานหนักไม่ปริปากบ่น และดูแลคำมีราวกับญาติผู้ใหญ่ ยายคำมีขอรับ วันนี้ผมเก็บผลไม้มาให้ยายเยอะแยะเลย ยอดกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ทำให้คำมีใจเต้นแรง ความใกล้ชิดทำให้คำมีหลงรักความหนุ่มแน่นของยอดอย่างหมดใจ ไอ้ยอดแกนี่มันดีกับยายจริงๆ คำมีพึมพำกับตัวเอง ด้านยอดเองเขาก็รู้สึกถึงความเมตตาของคำมีที่มอบให้เขาในยามที่เขาไม่มีใคร นอกจากนี้เขายังเห็นความมั่นคงในชีวิตหากได้อยู่กับคำมี ในที่สุดคำมีก็ตัดสินใจพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ ไอ้ยอด ถ้ายายจะขอให้แกอยู่กับยายตลอดไปได้ไหม เป็นผัวเป็นเมียกัน ยอดอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบรับ ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากชีวิตไว้กับยายก็แล้วกันขอรับ การแต่งงานอย่างเรียบง่ายของหญิงสูงวัยกับชายหนุ่มรูปงาม เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในหมู่บ้าน อีสมพร เพื่อนบ้านวัยกลางคนที่ขี้อิจฉาและปากร้ายเป็นพิเศษ รับหน้าที่เป็นแกนนำในการซุบซิบนินทา อีคำมีนี่มันแก่จนหนังเหี่ยวแล้ว สมพรเปรยกับเพื่อนบ้านที่ร้านกาแฟ ได้ผัวหล่อขนาดนี้คงใช้ของดีมาทำเสน่ห์เป็นแน่แท้ เพื่อนบ้านอีกคนคล้อยตาม จริงสิสมพร ไอ้ยอดมันหล่อยังกับพระเอกลิเก มันคงจะมาเกาะอีคำมีกินเท่านั้นแหละ สมพรหัวเราะอย่างสะใจ แน่นอนอยู่แล้ว ผัวเด็กมันก็แค่มาอาศัยรังเย็น รอวันคำมีตายมันก็จะได้สมบัติทั้งหมด ยายคำมีได้ยินคำนินทาเหล่านี้มาบ้าง ทำให้ความสุขของเธอมันมีรอยร้าว ยอดแกตอบยายตามตรงนะ แกเบื่อยายไหม คำมีถามสามีด้วยสีหน้ากังวล ยอดวางมือบนไหล่ภรรยาด้วยความเข้าใจ ยายพูดอะไรอย่างนั้นขอรับ ผมไม่เคยเบื่อยายเลย ผมรู้ว่ายายรักผมจริง แม้จะได้คำตอบที่ทำให้สบายใจ แต่ไฟริษยาของคนรอบข้างก็ยังคงลุกโชนอยู่ในใจของยายคำมี เธอเริ่มหูเบา และเริ่มสงสัยในความซื่อสัตย์ของยอดแล้ว ยายต้องระวังตัวไว้บ้างแล้ว คำมีคิด ผัวหล่อๆแบบนี้ใครๆก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ
ชีวิตคู่ของยายคำมีกับอ้ายยอดดูเหมือนมีความสุขภายนอก ยอดดูแลคำมีอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่ความอึดอัดก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขา ทุกครั้งที่เขาออกไปตลาดหรือทำงานนอกบ้าน สายตาของชาวบ้านที่มองมาก็เต็มไปด้วยความเคลือบแคลงและดูถูกเหยียดหยาม ไอ้ผัวเกาะเมียกินนั่นมาแล้ว เสียงซุบซิบกระซิบกระซาบเข้าหูยอดทุกวัน มันหวังแค่สมบัติอีแก่เท่านั้นแหละ ยอดพยายามทำใจแต่ก็รู้สึกท้อแท้ ผมทำงานหนักขนาดนี้ทำไมใครๆถึงมองผมยังกับเป็นคนเลว ยอดระบายกับตัวเอง ผมก็แค่ต้องการความมั่นคง ในขณะเดียวกัน อีสมพรเพื่อนบ้านขี้อิจฉา ก็เริ่มเดินแผนการใส่ร้ายอย่างจริงจัง สมพรเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของยอดตลอดเวลาเพื่อหาจังหวะยุแยง วันหนึ่ง ยอดออกไปช่วยงานก่อสร้างศาลาวัดด้วยความขยันขันแข็ง ขณะที่ยอดกำลังแบกไม้ท่อนใหญ่อยู่ อีแมน ลูกสาวกำนันก็เอาน้ำมาให้ด้วยความชื่นชม พ่อ อ้ายยอดทำไมถึงได้หล่อล่ำขนาดนี้คะยายคำ มีนี่บุญหนักจริงๆ แม้นแซวเล่นกับเพื่อนๆ ทำให้ยอดแค่ยิ้มเจือนๆแล้วรีบทำงานต่อ แต่เหตุการณ์นี้ไม่รอดพ้นสายตาของอีสมพร สมพรไม่รอช้ารีบวิ่งหน้าตั้งไปที่บ้านของยายคำมีทันที ยายคำมีเอ้ย สมพรโวยวายเสียงดัง ยายต้องไปดูผัวยายที่วัดเดี๋ยวนี้เลยนะ คำมีตกใจ มีอะไรหรือสมพร ผัวแกน่ะ มันมัวแต่ไปพลอดรักกับอีพวกสาวๆที่วัดโน่น สมพรใส่ร้ายอย่างหน้าไม่อาย โดยเฉพาะอีแมนลูกกำนัน มันถึงเนื้อถึงตัวกันใหญ่แล้วยาย ยายไม่หึงบ้างหรือไง ที่ผัวหล่อๆไปอ้อล้อกับผู้หญิงคนอื่น คำพูดของสมพรเหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแห่งความหึงหวงที่คำมีมีอยู่แล้ว คำมีเชื่อทันที เพราะความรักทำให้เธอกลัวการสูญเสียยอดมากที่สุด จริงหรือสมพร คำมีหน้าซีด ไอ้ยอดมันกล้าทรยศยายหรือนี่
เมื่อยอดกลับมาถึงเรือน คำมีก็ปรี่เข้าไปหาทันทีด้วยใบหน้าที่ทะมึงทึง
หลังจากที่ไอ้ยอดเดินจากไป เรือนของยายคำมีก็กลับมาเงียบเหงาอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบเหงานั้นมาพร้อมกับความรู้สึกผิดที่กัดกินใจ ไอ้ยอด แกทิ้งยายไปแล้วจริง ๆ หรือ คำมีนั่งเหม่อลอยอยู่บนชานเรือน เธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำมีเริ่มคิดถึงความดีของยอด ยอดไม่เคยเกียจคร้าน ไม่เคยพูดจาหยาบคายกับเธอ และที่สำคัญเขารักษาคำพูดเรื่องการทำงาน หรือว่ายายจะคิดผิด คำมีเริ่มสงสัยคำพูดของอีสัมพรที่มักจะเติมเชื้อไฟความอิจฉาเสมอ คำมีตัดสินใจเดินไปที่นาข้าว เพื่อดูว่ายอดเอาเงินไปทำอะไรจริงๆ เธอพบกับบ่าวไพร่ที่เพิ่งกลับจากการทำงาน นี่ไอ้บุญ คำมีเรียกคนงาน เมื่อวานไอ้ยอดเขาเอาเงินไปไหน อ้าว ยายไม่รู้หรือขอรับ ไอ้บุญตอบด้วยความแปลกใจ ไอ้ยอดเขาเอาไปซื้อปุ๋ยดีๆ มาบำรุงนาข้าวนะสิขอรับ บอกว่าอยากให้ผลผลิตของยายดีที่สุด ปุ๋ยหรือ คำมีอุทานเสียงแผ่ว แล้วเงินที่หายไปล่ะ ยอดเขาจ่ายเป็นเงินสดไปหมดแล้วขอรับ บ่าวไพร่อธิบาย แกน่าจะจำผิดมากกว่าขอรับ คำมีรีบวิ่งกลับไปที่หีบเก็บเงิน แล้วรื้อค้นดูอย่างละเอียด ในที่สุดเธอก็พบว่า เงินส่วนที่ว่าหายไปนั้น จริงๆ แล้วเธอเก็บไว้ในช่องลับอีกช่องหนึ่ง เพราะความหลงลืม คำมีทรุดตัวลงด้วยความรู้สึกผิดอย่างมหันต์ตายจริง ข้ากล่าวหาผัวตัวเองเพราะความไม่เชื่อใจได้อย่างไร ในตลาด ชาวบ้านหลายคนที่ทนความอิจฉาริษยาของอีสัมพรไม่ไหว ก็ทยอยกันมาที่บ้านคำมี เมื่อรู้ว่ายอดถูกขับไล่ออกไปแล้ว ยายคำมีเจ้าคะ อีจวง เพื่อนบ้านที่พอมีคุณธรรม เดินเข้ามาหา ยายอย่าหลงเชื่ออีสัมพรนะเจ้าคะ มันอิจฉายายที่ได้ผัวหล่อ มันเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดแหละค่ะ ใช่สิยาย มันบอกให้ข้าช่วยปล่อยข่าวว่าไอ้ยอดเจ้าชู้ อีกคนสารภาพด้วยความละอาย ความจริงทั้งหมดปรากฏขึ้นต่อหน้าคำมีเหมือนแสงสว่างที่เจิดจ้า เธอรู้แล้วว่า คนที่ทำลายความสุขของเธอไม่ใช่ยอด แต่เป็นความหูเบาและความไม่เชื่อใจของเธอเอง ข้าทำลายความรักของตัวเอง คำมีร้องไห้อย่างหนัก ข้าต้องไปตามยอดกลับมาให้ได้ คำมีสั่งบ่าวไพร่ให้เตรียมเสบียง แล้วรีบออกเดินทางตามหาไอ้ยอดทันที เธอต้องขอโทษเขา และขอให้เขากลับมารับความเชื่อใจจากเธออีกครั้ง หลังจากที่ไอ้ยอดเดินจากไป เรือนของยายคำมีก็กลับมาเงียบเหงาอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบเหงานั้นมาพร้อมกับความรู้สึกผิดที่กัดกินใจ อายยอด แกทิ้งยายไปแล้วจริง ๆ หรือ คำมีนั่งเหม่อลอยอยู่บนชานเรือน เธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำมีเริ่มคิดถึงความดีของยอด ยอดไม่เคยเกียจคร้าน ไม่เคยพูดจาหยาบคายกับเธอ และที่สำคัญเขารักษาคำพูดเรื่องการทำงาน หรือว่ายายจะคิดผิด คำมีเริ่มสงสัยคำพูดของอีสำพรที่มักจะเติมเชื้อไฟความอิจฉาเสมอ คำมีตัดสินใจเดินไปที่นาข้าว เพื่อดูว่ายอดเอาเงินไปทำอะไรจริงๆ เธอพบกับบ่าวไพร่ที่เพิ่งกลับจากการทำงาน นี่ไอ้บุญ คำมีเรียกคนงาน เมื่อวานไอ้ยอดเขาเอาเงินไปไหน อ้าว ยายไม่รู้หรือขอรับ ไอ้บุญตอบด้วยความแปลกใจ ไอ้ยอดเขาเอาไปซื้อปุ๋ยดีๆ มาบำรุงนาข้าวนะสิขอรับ บอกว่าอยากให้ผลผลิตของยายดีที่สุด ปุ๋ยหรือ คำมีอุทานเสียงแผ่ว แล้วเงินที่หายไปล่ะ ยอดเขาจ่ายเป็นเงินสดไปหมดแล้วขอรับ บ่าวไพร่อธิบาย แกน่าจะจำผิดมากกว่าขอรับ คำมีรีบวิ่งกลับไปที่หีบเก็บเงิน แล้วรื้อค้นดูอย่างละเอียด ในที่สุดเธอก็พบว่า เงินส่วนที่ว่าหายไปนั้น จริงๆ แล้วเธอเก็บไว้ในช่องลับอีกช่องหนึ่ง เพราะความหลงลืม คำมีทรุดตัวลงด้วยความรู้สึกผิดอย่างมหันต์ตายจริง ข้ากล่าวหาผัวตัวเองเพราะความไม่เชื่อใจได้อย่างไร ในตลาด ชาวบ้านหลายคนที่ทนความอิจฉาริษยาของอีสัมพรไม่ไหว ก็ทยอยกันมาที่บ้านคำมี เมื่อรู้ว่ายอดถูกขับไล่ออกไปแล้ว ยายคำมีเจ้าคะ อีจวงเพื่อนบ้านที่พอมีคุณธรรม เดินเข้ามาหา ยายอย่าหลงเชื่ออีสัมพรนะเจ้าคะ มันอิจฉายายที่ได้ผัวหล่อ มันเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดแหละค่ะ ใช่สิยาย มันบอกให้ข้าช่วยปล่อยข่าวว่าไอ้ยอดเจ้าชู้ อีกคนสารภาพด้วยความละอาย ความจริงทั้งหมดปรากฏขึ้นต่อหน้าคำมีเหมือนแสงสว่างที่เจิดจ้า เธอรู้แล้วว่า คนที่ทำลายความสุขของเธอไม่ใช่ยอด แต่เป็นความหูเบาและความไม่เชื่อใจของเธอเอง ข้าทำลายความรักของตัวเอง คำมีร้องไห้อย่างหนัก ข้าต้องไปตามยอดกลับมาให้ได้ คำมีสั่งบ่าวไพร่ให้เตรียมเสบียง แล้วรีบออกเดินทางตามหาไอ้ยอดทันที เธอต้องขอโทษเขา และขอให้เขากลับมารับความเชื่อใจจากเธออีกครั้ง ไอ้ยอด นั่งพักอยู่ที่ศาลาริมทาง ไกลจากหมู่บ้านหลายสิบโยชน์ เขาเดินทางมาทั้งวันด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความเหนื่อยล้าทางกาย สู้ความเจ็บปวดในใจไม่ได้เลย ผมจะไปที่ไหนดี ยอดพึมพำ ทำไมความจนถึงทำให้ผมไม่มีที่ยืนขนาดนี้ ไม่นานนัก ยอดก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง เขาหันไปมอง และเห็นยายคำมี เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นและน้ำตา ไอ้ยอด คำมีเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ยอดลุกขึ้นยืน แต่แสดงท่าทีเหินห่าง ยายตามผมมาทำไมขอรับ ยอดถามเสียงเรียบ ยายยังจะมากล่าวหาผมอีกหรือ คำมีเห็นท่าทีของยอด ก็ทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเขา ยอดเอ้ย ยายขอโทษ คำมีร้องไห้ ยายรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เรื่องปุ๋ยก็ดี เรื่องเงินที่หายไปก็ดี ยายผิดเองที่หูเบา และทำลายความไว้ใจที่แกมีให้ยาย มันสายไปแล้วขอรับยาย ยายไม่เคยเชื่อใจผมเลย ยายเชื่อคำนินทาของชาวบ้านมากกว่า ผัวของตัวเอง แล้วผมจะอยู่กับยายได้อย่างไร ยายจะไม่ทำอีกแล้ว คำมีกล่าวอย่างจริงใจ ยายเชื่อแล้วว่าแกซื่อสัตย์ที่สุด ยายได้แต่โทษความอิจฉาของชาวบ้าน ที่ทำให้ยายกลัวการสูญเสียแกไป ยอดมองเห็นความจริงใจในแววตาของคำมี เขานั่งลงข้างๆภรรยา ผมให้อภัยยายขอรับ ยอดกล่าว ผมรู้ว่ายายรักผม แต่ผมมีเงื่อนไขเดียว ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันต่อ ยายต้องเชื่อใจผมมากกว่าคำนินทาของคนอื่น ได้ไหมขอรับ คำมีรีบรับปากทันที ได้สิยอด ยายสาบานเลยว่าจะไม่มีวันเชื่อใครอีกแล้ว หลังจากที่คำมีและยอดกลับไปถึงบ้าน คำมีก็จัดการเรื่องที่เกิดขึ้นทันที เธอเดินไปหาสมพรที่ยังคงซุบซิบนินทาอยู่ อีสมพร แกต้องหยุดสร้างเรื่องได้แล้วนะ แกทำลายความสุขของผัวเมียคนอื่น เพราะความอิจฉาของแก คำมีกล่าวด้วยความเด็ดขาด ชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องทั้งหมด ต่างพากันตำหนิอีสมพร ทำให้สมพรต้องอับอาย และไม่กล้าทำร้ายใครอีกต่อไป ยายคำมีและยอด กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้ความเข้าใจ และความไว้ใจที่แน่นแฟ้นกว่าเดิม ชาวบ้านเลิกนินทา เพราะเห็นความรักที่แท้จริงของทั้งคู่ เห็นไหมล่ะ ชาวบ้านเริ่มพูดกันเอง อ้ายยอดมันรักยายคำมีจริงๆ ไม่ได้หวังสมบัติเลย คำมีเรียนรู้ว่า เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความงามหรือเงินทอง แต่อยู่ที่ความเมตตาและความไว้ใจที่มอบให้กัน ความไว้ใจของคำมีต่างหากที่เป็นบ่วงเสน่ห์ที่ผูกยอดไว้กับเธออย่างยั่งยืน